เจอกันอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ อาหารเฮามื้อนี้เนาะจ้า มื้อนี้ข้าวต้มจ้าเพื่อนๆ คนทำงานลาวบอกว่าลาวสิกินข้าวต้มจ้าทุกคน ข้าวต้มกุ้ยเนาะ อันนี้ข้อยสิใส่ข้าวเจ้า ข้าวที่มาจากบ้านนั่นแหละจ้า ข้าวเจ้าของนี่ล่ะ พอดีอ้ายเพิ่นส่งมาให้เนาะ ข้าวหอมมะลิจ้าเพื่อนๆ เฮาสิกินกับผัดจ้า ผัดผัก ไม่ใส่อะไร ใส่แค่หมู เอ้ย ใส่แค่น้ำมัน <laughs> ไม่ใส่หมูนะเพื่อนๆ ข้อยก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะจ้า เนี่ย มื้อนี้สิผัดกะหล่ำจ้า เขาเอิ้นผัดอิหยัง ผัดกะหล่ำน้ำปลาบ่ หรืออิหยังเขาเอิ้น <laughs> ข้อยก็เอิ้นบ่เป็นเนาะจ้า ผัดกะหล่ำจ้าทุกคน ข้อยก็สิผัดกระเทียมก่อนจ้าเพื่อนๆ นี่ล่ะ คลิปข้อยก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าเพื่อนๆ ทำอะไรก็จะทำให้เพื่อนดูเนาะ หมู่เจ้าอันนี้ผัดคือข้อยบ่ ผัดกะหล่ำ ผัดน้ำปลาบ่เขาเอิ้นเนาะ ข้อยก็สิผัดกระเทียมก่อนจ้าทุกคน ข้อยใส่กระเทียมหลายเด้อเพื่อนๆ อันนี้ก็สิเป็นกระเทียมใหญ่เนาะ ข้อยใส่ไปหัวหนึ่งเลยจ้าทุกคน ผัดกระเทียมหอมแล้วข้อยก็สิใส่กะหล่ำลงไปจ้า กะหล่ำซื้อมาหัวใหญ่หนึ่ง มันเหลือมันหลายมื้อแล้ว ข้อยก็เลยเคลียร์ พอดีกินกับข้าวต้มจ้า ก็สิมีปลาแห้งนำเนาะ ปลาแห้งเราบ่ต้องเฮ็ดหยังจ้า เพราะว่าซื้อแบบสุกมาเนาะจ้า นี่เราก็ใส่กะหล่ำลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ ผัดไปสักพักหนึ่งพอให้มันสลดเนาะทุกคน เพื่อนๆ มือใหม่ก็ถ้ามีคอนเทนต์อิหยังดีๆ ก็ใส่ลงไปเลยเด้อจ้า บ่ต้องมาเอาอย่างข้อย อันนี้ข้อยก็เฮ็ดแบบชีวิตประจำวันเนาะ เนี่ย อันนี้ก็คือน้ำล้างครกคือเก่าล่ะจ้า ล้างนะ ข้อยตำกระเทียมนะจ้า นะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะเพื่อนๆ สูตรไผสูตรมันเนาะ ข้อยก็สิเฮ็ดกินกับข้าวต้มนั่นแหละจ้ะ เขาเอิ้นข้าวต้มกุ้ยเนาะ ผัดไปเรื่อยๆ จ้าทุกคน ดีใจกับเพื่อนๆ เด้อ ที่ได้รับเงินกันแล้วเนาะ แล้วก็เดือนใหม่กำลังสิออกมาจ้าเพื่อนๆ กำลังสิสรุปยอด ผู้ใดได้หลายก็ดีใจนำเด้อจ้า ข้อยก็คือเก่านั่นล่ะจ้า ก็ได้อยู่พอค่าน้ำปงน้ำปลานั่นล่ะ เสร็จแล้วก็สิใส่เครื่องปรุงเนาะจ้า อันนี้ข้อยสิใส่ซอสหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ชูรส น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาเนาะ คนให้เข้ากันจ้าทุกคน ข้อยก็เว้าผสมผสานกันไปเนาะ ข้อยก็มานั่งพากย์เอานี่จ้า พอดีข้อยนั่งเบิ่งข่าวเนาะ ข้อยก็พากย์ไปนำ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมด้วยจ้า นี่คือผัด เขาเอิ้นหยังเกาะ ผัดกะหล่ำน้ำปลาบ่ ข้อยก็หลงอีกแล้วล่ะ นี่จ้าทุกคน บ่ได้ใส่หมูใส่หยังเด้ ถ้าถามว่ามีบ่ มีจ้า แต่ว่าข้อยมักผัดแบบนี้นะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ รอชิมได้เลย ขอบคุณทุกการรับชม